โอ้ ทางเมือนา โอ้ยทางเมือนาพี่น้อง <laughs> โอ้ย ทางเมือนา <laughs> โอ้
ถามมันเท่านี้
โอ้ย โอ้ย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 
ปลาหยาขาว
มื้อหน้าครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ฝนกะ ตกมาทุกมื้อ จนทางเละเที่ยวบ่ได้ เออทางมันน่ะ อื้อ โอ้หลุดเลยเว้ย อื้ออื้ออื้อ โอ้ยทาง เละเลยหน้าฝนจังซี่ล่ะ <laughs> ถึงแล้วครับซ้ำสิฮอด
อุปสรรคอันใหญ่หลวง
ก็บ่ไกลดอกจากหน้ามาในบ้านแต่ว่ามันก็ทางบ่ดีหน้าฝน ฮอดแล้วพี่น้อง
อืม
ไก่บ่ยังจักตัวได้ยินข่าวว่าหมามาปีนกินไก่ครับโอ้ย หมามาปีนกินไก่อนายศาสตร์ขวมลงเลยคิดเบิ่งว่าสูงส่ำใดน่ะ เลี้ยงผมเลี้ยงไก่น้อยไว้ในนี่นี่มันปีนเข้าได้จั่งใดเอ้า
มันขวมเอา
ก็สิแฮงขึ้นเลยก็สิแฮงเติบอยู่ดอกเนาะ
มันก็สิเอามือควักลงเล้ย
โอ ยไก่น้อยแปดตัวเสียเบิด
เพราะว่ามันสิหนีมันสิขึ้นนี่ขึ้นนี่มันก็สิโดด้ใส่นี่นะ
โอ อืม
โดดใส่นี่มันก็สิหงายลงจังซี่เลย
แม่นแล้ว
ได้บ่นะ
อืม โอ้เลี้ยงไก่ไว้บ่ยังจักตัวครับ เรียบร้อย
มื้อนั้นน่ะมื้อนั้นบ่ได้เปิดปานนี้มื้อวานนี่มันเปิดแค่นี้นี่เด้นี่นี่แปลว่ามันเอาเขียวสีกออกเพราะว่ามันมีแต่หูนี่นี่มันมีแต่หูนี่เฮาเงียบไว้เบิดดาวนะนี่เห็นดิบ่นี่เสืองนี่นี่เห็นบ่เสืองนี่มันปล่อยนี่เห็นบ่
แม่น อืม
มันดึงกินเห็นนะ เพราะว่าเฮาเฮาเปิดไว้แค่หูนี่น้อยเดียวแม่ว่านี่
เก่งหลาย เลี้ยงไก่น้อยไว้ในนี่ยังสามารถเอาไปกินได้คือเบิ่งหมา โอ้ยเบิดเลย สาเลี้ยงซ้ำสิใหญ่ เรียบร้อยหมาไปเบิดแปดตัว จักหน่อยก็สิมากินไก่พันธุ์ข่อยซะล่ะไก่ไข่ข่อย แต่ว่าก็อ้อมให้ดีอยู่ไก่ไข่
จักแล้วเทื่อมันสวบกินเบิด
สิเข้าได้อยู่บ่
เขาบ่ได้มันก็สิไก่ย่างจังซี่ก็สิกัดนี่
ยามไข่บ่ มันออกแล้วบ่แต่ว่า
ซ้ำนี่นะหมอไก่ย่างมามันก็สวบกินจะล่ายังหั่น
อืม
อันนี้จะเบิ่งแหน่ติล่ะนี่สวบเข้าไปได้นี่เห็นบ่
เชื่อบ่ได้ดอก อ้อมไว้อยู่ มันนอนเทิงอยู่ ไปเอาหัวอาหารมาเกลือปลา หัวอาหารมาเกลือปลาก่อน
เกลือกาหรือเกลือไก่เนี่ย
เกลือปลาเกลือปลา ไปมา
โอ้โห คือขึ้นไปสูงแท้เนาะเนาะ
ยอดไผ่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับอยู่ตรงหน้าเส้นจัง อู้อารมณ์เสียเลยมื้อนี้ หมามากินไก่เบิดเลย จักเสียดแนวใดพี่น้องเลย มาเกลือปลาก่อน ปลากะกำลังสิใหญ่ ฝนสิมาอีกแล้วครับตกลงมาอีกแล้วฝน
กินปลาเจ้า
โอ้ยคันมันใจมันกระโดดกินปลาได้หันโลดคันสิโพดปานนั้น มาก็ได้
เดี๋ยวสิไปเอาอันนั้นมาให้มัน
เอาอย่าง
ถ้วยบ่วงควงจองแล้วก็อันนั้น แล้วก็อิหยังก็แล้วก็อันนั้นเอาไว้นี่
เอาอย่าง
แล้วก็อันนั้นเตาไฟเอาไว้นี่ให้มันนั่งกินโลด เป็นไง
<laughs> อ่ะเกลือปลาดุกก่อนปลาดุกเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ละ
ยัน
ปลาดุกเลี้ยงไว้ ผมก็โยนไปหุ่นนี่ตี้ เออ ปลาพ่อพ่อพ่ออย่าเกลือหลายหุ่นให้ทั้งหุ่น เอากินพอประมาณ ปลาดุกหน่อยสองร้อยกว่าตัว
ยังพอสอง
อันนี้ฝั่งนี้กับปลานิ่นก็ยังยังอยู่
สองร้อยห้าสิบสิไปยังอยู่ประมาณสองร้อย ประมาณสองร้อยนี่ล่ะตายเบิดแล้วเนาะ
อืม
แม่ข่อยเขาบอกให้แม่เขาฟังอยู่ว่าปลาดุกแม่ปลาดุกข่อยตายเป็นหยังมันคือตาย ปลาดุกบ่ดีแล้ว
มันก็ตายบ้างนะ
บ่ตาย
กำลังกินหัวอาหารครับ
อันนี้ปลานิลจักสิยังได้เท่าใดปลานิลสองร้อยแล้วก็ปลาตะเพียนสองร้อยเป็นสี่
อืม
แต่ว่าสิยังพอเป็น สี่บ่
ยังหลายอยู่ข่อยเบิ่งอะยังอยู่มันก็เริ่มมาหลายล่ะ มันบ่ออกได้ซ้ำหนึ่ง
มันบ่ออกหรอกคันบ่โตแง่งไว้หันโลดคันมันออกมันก็อยู่หัน เห็นบ่
อืม นี่แหละครับวิถี ชีวิตว่าสิเลี้ยงกูเลี้ยงไก่เลี้ยงอันนั้นมันอด หมามากินเบิดบ่ค่อยได้อยู่หน้าเนาะ
บ่แม่นดอกบ่ได้เกี่ยวกันดอกคนอื่นเขาบ่อยู่บ่เห็นไปกินมันเจาะจงแต่เรา
หมามันก็โพดดอก
มันเจาะ
แถวนี้
จะว่าคือข้อยบ่
อืม
บางหั้นก็กินไก่เรา
หมาก็โพดดอกแถวนี้
กินไก่กินไก่สีไปแล้วเทื่อหนึ่งบัดนี้ว่าเอาไปเถอะเลี้ยงไว้ให้ลูกเบิ่ง จนใหญ่แล้ว
ไก่สีกินเบิดเลยเนาะ
เออตอนนั้นก็กินเบิดเด้ไก่สีตอน
อืม
ไก่สีตอนนั้นเราซื้อ
นี่มาจอกว่าบ่มีนะมาจอกแถวนี้
จักแล้วมันรกมันก็สิมีเพราะว่าแถวนั้นมันเป็นป่าเบิดเดะ
อืม
จอกบ่จอกบ่รู้
โอ้ เลี้ยงปลาดุก
มาจอกมันกล้ามาอยู่บ่จั่งซี้
มาเบิดแล้วมันมาน้ำเถียงคนได้มาจอก ไปสิพาแม่ออกค้ำเพิ่นไปหาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้โจด
อืม
พอพอได้กิน
เฮ็ดอัน
เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดอันนั้นไป
เฮ็ดอัน
หน่อไม้ถุงบ่
อืมถนอมอาหาร
ถนอมอาหาร วิถีชีวิต
แต่ว่าข้อยเฮ็ดมื้อวานเห็นอยู่บ่หกถุงเหลืองอุ้ยเป็นตาแซ่บแม่ว่า
บ่
แต่ว่าเห็นตี